สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับวันนี้ทาง oatarthomecar ของเรานะครับก็มีรถเพิ่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถ Toyota Fortuner นะครับตัว สองจุดสี่ ตัว V ขับสองนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดนะครับที่นะครับสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับหรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า นะครับเป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็ทางเต็นท์ของเรานะครับเน้นคัดแต่รถบ้านแท้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมใหม่แท้ด้วยนะครับอ่า ก็เดี๋ยววันนี้นะครับทาง oatarthomecar ของเราก็จะพาไปยนต์โฉมหน้าของตัวเจ้า Fortuner ปี สองพันสิบแปด คันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับตัวนี้ด้านหน้านะครับก็ตัวชุดกระจังหน้านะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับแบบสามชั้นใหญ่ๆเลยนะครับตัดรับไปกับตัวชุดโคมไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector นะครับแบบ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight คู่หน้าแล้วก็เถิบลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ตัดด้วยในส่วนของตัวชุดขอบลายคิ้วแบบโครเมียมนะครับดูสวยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชุดนะครับด้านข้างล้อนะครับก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับผมขนาดขอบ สิบแปด นิ้วเดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับภายในซุ้มล้อนะครับต้องบอกเลยว่าสะอาดเอี่ยมเลี่ยมนะครับแล้วก็มีการพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อย นะครับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้าง มือเปิดประตูนะครับจะเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานนะครับบันไดข้างนะครับปี สิบแปด แล้วเนี่ยบันไดข้างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ราวหลังคาด้านบนนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับดูสวยเลยตัวระบบเบรกนะครับตัวปี สิบแปด แล้วจะเป็นระบบเบรกหน้าดิสหลังดิสนะครับให้ดูเลยนะครับหน้าดิสหลังดิสอ่า ต่อมาครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับหรือด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับไฟไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ แบบ แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะครับด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนของตัว เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับแล้วก็มีในส่วนตัวชุดสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับอ่าต่อมาในส่วนตัวนะครับคิ้วนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับตัดด้วยลายขอบแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มีระบบเสริมความปลอดภัยชุดกล้องมองหลัง นะครับ ตัวฝาท้ายตัวนี้ของเจ้า Fortuner ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับอ่า แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ไมล์วิ่งน้อยด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับต้องการหารถนะครับ ประเภท พี พี วี รถครอบครัวแบบเจ็ดที่นั่งนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เรามีนะครับ Fortuner นะครับตัว สองจุดสี่ ตัว V ขับสอง ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับอยู่หนึ่งคันนะครับก็สามารถนะครับเข้ามาดูได้เลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในหน้าห้องเครื่องกันตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ ว่าออปชันนะครับของตัวขับสองกับขับสี่เนี่ยต่างกันยังไงนะครับของปี สิบแปด อ่า ตัวนี้ภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด สองจุดสี่ ลิตร หรือเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะครับ ตัว วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ประมาณนะครับ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ที่ประมาณ สองพัน รอบนะครับต่อนาที มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับ พร้อมปุ่ม Paddle Shift นะครับ อ่า รถคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า สวย นะครับ รถคันนี้นะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยโดนชนมานะครับ มาร์คเดิมอยู่ครบ แต่ขูดสีเก็บสีมีครับ คันนี้ อ่า ต้องแจ้งเลยนะครับ เพราะรถมัน นะครับสองปีนะครับ จะไม่มีรอยขีดข่วนเลยเป็นไปไม่ได้นะครับ อ่า ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในนะครับ ห้องผู้โดยสารกัน คันนี้นะครับ ภายในห้องผู้โดยสารนะครับ จะตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาลนะครับ ตัดกับในส่วนของตัวชุดลายคอนโซลดำนะครับ อ่า แล้วก็ตัด trim ในส่วนของตัวชุดลายนะครับ สีบรอนซ์เงิน นะครับ เบาะนะครับ ตัวนี้ เบาะนะครับ เบาะหน้านะครับ ฝั่งด้านคนขับจะเป็นไฟฟ้านะครับ อ่า นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเบาะคู่หน้านะครับ จะเป็นไฟฟ้านะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามกันว่าเป็นไฟฟ้าไหมนะครับ อ่ะ ตามมาเลยครับ อ่า นี่นะครับ เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ อ่า ปี สองพันสิบแปด แท้นะครับ จะเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะครับ มีปุ่มสามารถรับสายวางสายนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ แบบบลูทูธ แล้วก็นะครับ มีปุ่มนะครับ Paddle Shift ตัวนี้จะไม่มีในส่วนของตัวปุ่ม Cruise Control นะครับ คือล็อกความเร็วจะไม่มีนะ ถ้าเป็นตัวขับสี่หรือตัว Sigma โฟร์ จะมีนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ สวิตช์กระจกประตูนะครับ เป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นปุ่ม Push Start นะครับ หรือปุ่ม Start Stop Engine นะครับ เถิบลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ ปุ่มยกเลิกคำสั่งนะครับ เปิดปิดฝาท้าย แล้วก็ ตัวเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ อ่ะ เถิบขึ้นมา คันนี้นะครับ รถ วิ่ง นะครับ น้อยมาก เดี๋ยวดูนะครับ คันนี้วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่น นะครับ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้น นะครับ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ อ่า ก็ รถคันนี้นะครับมีประวัติเข้าศูนย์นะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ และที่สำคัญ ทางเต็นท์โอ๊ตอาร์ตของเรานะครับ ยินดีลงในสัญญาเช่าซื้อได้เลยนะครับ ว่ารถเราเป็นรถบ้านแท้ ไม่แท้ตรวจสอบได้นะครับ ถ้ากรณีที่ผมพูดมาไม่เป็นความจริงนะครับ สามารถเอารถมาขายคืน เราซื้อเงินเต็มคืนเต็มจำนวนได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมีลายลักษณ์อักษรให้ เถิบมานะครับ บริเวณคอนโซลกลางด้านบนก็จะเป็นในส่วนตัวชุดนาฬิกา ไฟฉุกเฉินหรือไฟพาหมากนะครับ ช่องลมแอร์นะครับ เถิบมาก็จะเป็นในส่วนตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator แบบภาพ สาม ดี นะครับ ตัวนี้รองรับทั้ง สอง ดี และ สาม ดี นะครับ อ่า นี่นะครับ รองรับทั้งภาพ สอง ดี และ สาม ดี นะครับ สามารถนะครับ รองรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ และที่สำคัญพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนี่ยสามารถเพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ ผ่านพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้ด้วยนะครับ อ่า คือพูดง่ายว่าใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับ นอกเหนือจากเครื่องเล่นแล้ว ระบบนำทาง Navigator แล้วยังมีลิงก์กับเชื่อมต่อกับในส่วนของตัวชุดกล้องถอยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าสามารถขับขี่นะครับ โดยปลอดภัยได้เลยนะครับ อ่า นะครับ แล้วเถิบลงมานะครับ บริเวณด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบปรับอากาศ ตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับผม อ่า เถิบลงมาด้านล่างก็จะมีช่องเสียบนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้นะครับ ตัวช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ แล้วก็ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์อีก หนึ่ง จุดนะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นตัวขับสองนะครับ จะไม่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ถ้าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับ ตัดลงมานะครับ บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ แล้วก็เถิบลงมาด้านล่างก็จะมีปุ่มนะครับ Eco Mode นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ส่วน Power Mode ก็จะเป็นปุ่มที่ ไว้สำหรับในเรื่องของตัวอัตราแรงเร่ง หรืออัตราแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้นก็จะปี๊ดปาร์ตนิดนึง ตัวนี้ก็จะกินน้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วก็เถิบมาก็จะมีระบบนะครับ ป้องกันการลื่นไถลนะครับ วี เอส ซี นะครับ อ่า ต่อมา บริเวณนะครับ U-Box คอนโซลกลางนะครับ ก็สามารถเก็บของได้นะครับ ลึกเลย นะครับ อ่า แล้วก็นะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่แว่นตาเหมือนเดิมครับ มีนะครับ ไฟอ่านแผนที่หรืออ่านหนังสือเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ม่าน บังแดดนะครับ เปิดนะครับ ปิดใช้งานได้ตามปกติ นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็นะครับภายในดูกว้างเลยนะครับภายในดูกว้างเลย นะครับอ่า ดูผ้าหลังคาเลยครับยังสะอาดเอี่ยมเลี่ยมอยู่เลยนะครับตัวระบบปรับอากาศนะครับก็แยกระหว่างตอนหน้ากับตอนหลังคือพูดง่ายๆว่าผู้โดยสารแถวสองแถวสามสามารถนั่งนะครับแล้วเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับพื้นฐานระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ auto lock central lock นะครับระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับถุงลม Airbag มีครบให้หมดนะครับ ต้องบอกว่าพื้นฐานพวกนี้เขามีอยู่แล้วนะครับอ่าต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวเบาะหลังแถวสองกันนะครับตามผมมาเลยครับ อ่าตัวนี้เป็นเบาะที่นั่งแถวสองนะครับก็สามารถแยกพับได้นะครับระหว่าง สี่สิบ หกสิบ นะครับอ่าแล้วก็เบาะแถวสามสามารถพับได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าด้านบนหลังคาก็จะมีปุ่มปรับอุณหภูมิแยกมาให้นะครับ ระหว่างที่นั่งตอนสองช่องลมแอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องลมแอร์แบบหลังคาหรือที่เขาเรียกว่าแอร์ราวนั่นเองเย็นทั่วถึงแน่นอนมีช่องเสียบไฟสิบสองโวลต์ให้นะครับจุดที่สองนะครับพร้อมไฟบ้านหนึ่งจุดนะครับอ่ะต่อมาครับเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะ อ่าเห็นไหมครับพับเบาะขึ้นง่ายๆเลย อ่านี่นะครับพอดีด้านหน้าติดนิดนึงผมไม่ได้พับหัวเบาะไว้นะครับเปิดให้ดูนี่นะครับง่ายมากแล้วก็ขึ้นไปนั่ง นะครับแยกระหว่างสี่สิบกับหกสิบเอ่อ สี่สิบกับหกสิบฝั่งนี้จะเป็นสี่สิบฝั่งนู้นจะเป็นหกสิบนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสามกัน แล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายเลยนะครับของเจ้า Fortuner ก็อย่างที่เรารู้กันก็คือฝาท้ายนะครับเป็นระบบเปิดปิดไฟฟ้า นะครับ อ่า ต้องบอกว่าดูสุดยอดเลยนะครับอ่ะเบาะแถวสามนะครับ ดึงเห็นไหมครับพับได้เลยใช้เพียงแค่มือเดียวนะครับอ่า เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยนี่นะครับไม่ได้ยุ่งยากเลยเพราะมือหนึ่งผมถือกล้องนะครับใช้มือเดียวนะครับ พื้นที่เหลือๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรทุกนะครับผู้โดยสารหรือบรรทุกสัมภาระด้านหลังนะครับสบายนะครับอ่า ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะครับมองหารถครอบครัวนะครับสไตล์ประเภท พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับ Fortuner นะครับตัว สองจุดสี่ ตัว V ขับสองปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับออกรถกับเราช่วงนี้นะครับฟรีโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับซื้อเงินสดหรือผ่อนก็ไม่เสียแวตนะครับรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง แล้วก็ติดกล้องนะครับบันทึกภาพหน้ารถให้ของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับอ่ะก็ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับขออนุญาตฝาก Fortuner นะครับตัว สองจุดสี่ ตัว V ขับสองปี สองพันสิบแปด ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับ